ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับพ่อช่างคมพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 18 พย 67 ลาวพัฒนาออก 402 810 ครับเลขล่างก็ออก 28เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับเด้อพี่น้อง นี่ครับ วันจันทร์ที่ 18 พย 2567 ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8 เน้นที่ 8 พี่น้อง ครับชุดวิ่ง 1 2 3 1 กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อช่างคมมาเน้นให้ที่ 8 1 8 2 พี่น้อง เลขออก 28 เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปโศกไปมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้อพี่น้องเน้อ ครับไผบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเพชรส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง วันพุธที่ 20 ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ1กับ2 1กับ2เน้นที่2นะครับ ครับชุดวินพี่น้อง ครับคือชุดวินนะพี่น้องเนาะ5 6 7ครับส่วนจับคู่พี่น้อง15 16 17นะครับ25 26 27นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อช่างคมเน้นให้ที่25 27นะครับ เอามักชอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง กันไว้นำเด้อพี่น้องเด้อกัน กัน04พี่น้อง ครับเลข3ตัว825 127นะครับ ครับเน้นที่127นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับแคปหน้าจอได้พี่น้อง เดี๋ยวพอเตรียมใส่เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะพอเพจส่งมาให้นะครับ ครับ ตำลาวช่างคมวิ่ง1กับ2ครับเลขติด5 6 7 1 5 1 6 1 7 2 5 2 6 2 7กัน04เลข3ตัวกับ8 2 5 1 2 7เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ นะครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม